มาทุกคนวันนี้จะมารีวิวโกโจกัน ไม่ได้เล่นนานแล้ว เพิ่งกลับมาเล่น คือ ตอนก่อนอัปเดตโกโจก็สุ่มได้ Monarch พอดี ถือว่ามาทำรีวิวโกโจให้ดูเลย Monarch ไม่รู้ว่าติดไม่ได้เปล่าเพราะว่าไม่เล่นนานแล้ว ฮะ เวลสี่สอง นี่ เดี๋ยวมารีวิวโกโจ Monarch กัน คือไม่ได้เล่นนานเปลี่ยนไปเยอะมาก ว่าไปเล่นเอเวนเจอร์มาละ เป็นโกโจ Monarch ตัวแรกไอดีเลย โอเค ไป แม่งเปลี่ยนหน้าล็อบบี้ใหม่วะสวยจัด กดแนวเนี่ย โอเค เป็นด่านดามิกแล้วกัน โอเค หน้ามันสวยดีนะหน้าเปิด มาดูโกโจ Monarch เราดีกว่าครับฟังกันเสร็จละ ดูขั้นแรกวางขั้นแรกก็ damage แปดพันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้แรงอยู่หรือเปล่า โอเค ครับขั้นแรกไปก็ตีมือหนึ่งแหละ สอง ยังไม่เปลี่ยนท่านะมีท่าใหม่ครับเลส อัพไป damage หมื่นห้า รู้สึกว่าวงมันเล็กนะ เคลียร์ฟอร์สมาแล้ว เก็บอันต่อไปครับหกพันปึ๊บ มาเพิ่ม damage กับตีเร็วตีสี่วิ ระยะก็ไกลอยู่ ครับสองหมื่นสี่นะ เทียบต่อมาเป็นพับเพิล skill โกโจนะ ไวขึ้นเป็น damage สี่หมื่นสี่ตีสี่จุดเจ็ดวินะ แล้วก็ได้ท่าใหม่มาครับ ท่ากดนะ เดี๋ยวเราค่อยกดโอเคเราเป็น อัพไป damage เก้าหมื่นครับแรงมาก โอเค ที แอล อี นะครับ ขายตัวพวกนี้กัน โอเค ดูครับระเบิดหมดเลยครับ damage ไม่รู้ว่าเวลตันอะไรตอนนี้แต่ตอนนี้ก็เกือบแสนละ โอเคเอาขั้นสุดท้ายนะหมื่นเจ็ด ดูครับ ปึ๊บ โอ้ม บอสตายนะ ที่มันเดี๋ยวรู้ทักยูกดมันว่า เดี๋ยวยูกดอ่าหยุดเวลานะกลางนาเขตอย่างนี้ กดโหลด กดแล้วครับผม อุ๊ย กดไปแล้ว เพิ่ม damage นะ เพิ่มเป็นแสนห้านะ แรงมากเลยครับ โอ้ยกระตุกเลย โอเค อุ้ยแรงมากเลยว่ะ คูลดาวเร็วด้วยครับ มันกดดูเลยอ่านี่ไง ปึ้ม อุ้ยถือว่าไม่รู้ว่า meta แบบนี้ยังอยู่เปล่านะแต่แรงมากครับผมเพิ่งมารีวิวครั้งแรก เล่นครั้งแรกเหมือนกันโอเคทุกคน ถือว่า ดูเป็นแนวทาง Monarch แต่นี้ไม่ทัน ระบบก็ขึ้นระบบมาเยอะเลยนะระบบกดไม่นะก็ใส่ กดอีกรอบ ฟึบ นาเขต เฟี้ยวจัด ก็คือเฟี้ยวจัด ทุกคนแค่นี้แหละรีวิวแค่นี้แหละโอเคไปแล้ว เจอกัน เดี๋ยวกลับมารันวงการละ เดี๋ยวเจอแน่ละ บ๊ายบายครับ